สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า เอ็น ซี โอ Men Expert มั่นใจหมดปัญหาสิว
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมนี่เลยนะฮะ เอ็น ซี โอ นะฮะ
อ่า
Men Expert Cream Organic นะ Formula คุณผู้ชมแต่ว่าเรียกสั้นๆว่า เอ็น ซี โอ แล้วกันนะฮะสารสกัดหลักๆเลยก็คือสารสกัดจากซากุระ
อืม
ซากุระจะเพิ่มความชุ่มชื่นนะฮะแล้วก็ทำให้ผิวของคุณผู้ชายเนี่ยสว่างกระจ่างใสมากขึ้นและอีกตัวหนึ่งพี่ให้สิบห้าวันเลย
ตัวไหนคะแม่
เอ เอช เอ
อ๋อเขามีอยู่ในนี้เนาะ
มีอยู่ในนี้แล้ว เอ เอช เอ ของ เอ็น ซี โอ เนี่ยจะพิเศษกว่า เอ เอช เอ ที่ขายตามท้องตามท้องตลาดทั่วไป
ยังไงคะแม่
เอ เอช เอ ที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปเมื่อคุณใช้แล้วทาไปไม่ถึงวิอ่ะมันจะยิบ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 
อ๋อใช่ใช่
นะฮะมันเป็นปฏิกิริยาที่จะไปเร่งการผลัดเซลล์ผิวแต่
อื
เอ็น ซีโอ
ม
No นะคะคุณผู้ชมนะไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยรู้สึกเย็นสบายผิว
ค่ะ
รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ทาเฉพาะก่อนนอนเท่านั้นสำหรับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงฟังไว้นะฮะซื้อให้แฟนเป็นของขวัญหรือว่าซื้อให้คุณพ่อก็ได้นะฮะ
อืม ค่ะ
ดึงความหล่อกลับมาดึงความอ่อนเยาว์กลับมาแล้วก็ดึงความใสของคุณผู้ชายกลับมานะเพราะผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยมักจะกินเหล้าสูบบุหรี่ผิวโดนทำลายอย่างแน่นอน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็นอนน้อยเพราะดูบอลนะฮะนี่นะฮะตัวนี้นะทาแค่นิดเดียวคุณผู้ชมนะฮะเนี่ยมันแห้ง
ค่ะ มันเย็นใช่ไหมแม่อ๋อ
มันเย็นสบายแล้วมันแห้งคือครีมเนี่ยอย่าอย่ามันเพราะถ้าเกิดผู้ชายครีมมันจนเกินไปมันจะทำให้เขาเกิดสิวเพราะว่าต่อมต่อมไขมันของผู้ชายมันมากกว่าของผู้หญิงมันผลิตน้ำมันออกมาเยอะมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแห้งผิว
ค่ะ โอ้หน้าเยิ้ม อ๋อ ค่ะ อืม
และที่สำคัญสิบห้าวันผิวของคุณจะเปลี่ยน
วิกลิ่นหอมแล้วแม่เนาะ
ก็ใช่ไงเกิดกลิ่นเหมือนผู้ชายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผิวของคุณมันจะใสขึ้น
อืม
ริ้วรอยเล็กๆมันจะจางลง
ค่ะ
รอยดำมันจะจางและก็หายไปเพราะว่าที่กล้าพูดเพราะเขาเป็น เอ เอช เอ
อืม
เอ เอช เอ จะผลัดเซลล์ผิวของคุณอย่างปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณหลายวันแต่นี่จะไปเร่งกระบวนการ
ค่ะ อ๋อ
ทำให้มันผลัดเซลล์ผิวที่มันให้มันเร็วขึ้นและมันจะโชว์ความใสของผิว
อืม
นะฮะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ เอ็น ซี โอ ครับ
สำหรับ เอ็น ซี โอ นะคะ ปกติ หนึ่ง กระปุกราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ให้คุณจ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และพิเศษมากไปกว่านั้นนะคะ ถ้าคุณรับ เอ็น ซี โอ ไปเลย สอง กระปุก แถมให้เลยนะคะ ครีมกันแดดอีก หนึ่ง กระปุกค่ะ ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ไปเลยในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ย้ำกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้าค่ะ
อยากให้ลองใช้นะฮะของนี้ของดีนะฮะ
อืม
ของดีจริงถ้าไม่ดีไม่กล้าพูดเพราะว่าสินค้าถ้าไม่ดีพี่เต๋อไม่ให้โดนตัวเด็ดขาด
ค่ะ
แต่ของเขาของดีแล้วก็เจ้าของหน้าใสมา
อืมจริง
กมากนะฮะมากันต่อเลยพี่ตูนนะฮะเนี่ยผู้ชาย
ค่ะ
บอดี้สแลม
โอ้ พี่ตูนนี่ชอบวิ่งเลย
นะฮะเขาบอกว่าบอกเหตุผลที่ขอก้อยแต่งแต่งงานใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่งเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว
คืออย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ ว่าเมื่อกุมภาพันธ์เมื่อวันวาเลนไทน์ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่ตูนก็ทำเซอร์ไพรส์นะคะ ขอคุณก้อยรัชวินเนี่ยแต่งงาน ซึ่งคุณก้อยก็ต้องบอกว่า ตั้งตัวไม่ทันเลย มันรวดเร็วมากจริงๆนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทั้งสองคนก็ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านในรายการสามแซ่บค่ะ ออกมาเผยเรื่องราวความรักที่แบบว่าดูแล้วต้องยิ้มตามไปด้วย คือผู้ชายแบบพี่ตูนเนี่ยไม่ควรมีอยู่คนเดียวในโลกจริงๆ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่ตูนบอกว่าเหตุผลที่ขอก้อยแต่งงานเร็ว ประเด็นก็คือพี่ตูนอยากจะมีลูกเลย อยากจะมีลูกแล้ว เพราะว่าพี่ตูนเนี่ยตอนนี้อายุก็ สี่สิบเอ็ด แล้ว ก็เลยอยากจะมีลูกในเวลาที่ดูแลเขาได้ดีที่สุดวิ่งตามลูกก็ยังได้ แต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์โควิด สิบเก้า เข้ามา คาดว่าตอนนี้เนี่ยคงจะแต่งงานแล้วก็เริ่มต้นชีวิตคู่กันไปแล้ว ตามฤกษ์เดิมก็คือวันที่ หก มิถุนายน ก็ไม่เป็นไรค่ะ คิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยทุกอย่างพอมันคลี่คลายลงตัวแล้ว พี่ตูนกับคุณก้อยก็คงจะมีข่าวดีฤกษ์ดีออกมาบอกเราเร็วๆนี้ค่ะ
ลือหึงปิดตำนานเสียงอีสานนะคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะฮะเขาบอกว่าจะยุบวงเพราะโควิด สิบเก้า แล้วก็มีหนี้เนี่ยท่วมกว่า ยี่สิบ ล้านค่ะ
คือสำหรับแม่นกน้อยอุไรพรก่อนหน้านี้ช่วงโควิด สิบเก้า ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยแม่นกน้อยตอนนั้นก็คือไม่ไหวแล้วจริงๆ ช่วงนั้นออกมาไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ร้องไห้บอกว่าไม่มีเงินเติมน้ำมันรถกลับบ้านเลย จนถูกคอมเมนต์โจมตี แล้วคือแม่เนี่ยก็บอกว่าไหนจะรับผิดชอบชีวิตในวงเสียงอีสานถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อยชีวิต
แต่เขาก็กลับบ้านกันหมดแล้วนี่เด็กเสียงอีสานอะ
อืมตอนนั้นแม่บอกว่าแม่ไม่มีค่ารถน้ำมันกลับบ้านไง
แต่แม่ก็จริงนั่นแหละเพราะว่าค่าใช้จ่ายเขาเยอะ
เนาะแล้วเขาบอกว่าอย่างค่าอาหารมื้อนึงเนี่ยถ้าต้องเลี้ยง
อืม
รับผิดชอบในวงเนี่ยก็ตกอยู่ที่มื้อละประมาณ สามหมื่น เลยนะคะแล้วไหนจะมีหนี้ทั้งในนอกแล้วก็ในนอกระบบทั้ง ยี่สิบ ล้านกว่าบาทเนี่ยคือมันเยอะมากๆจนหลายคนก็หวั่นใจว่าแม่จะยุบวงหรือเปล่าล่าสุดแม่นกน้อยออกมาเปิดใจนะคะผ่านรายการคุยแซ่บโชว์บอกว่ายังไม่ยุบวงนะเพราะว่ากว่าจะมีวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทั้งหมดแม่เริ่มต้นมาจากศูนย์
เหรอ แม่ยุบไหม
แม่ไม่ยุบ
แม่ยุบเถอะ <laughs> เห็นแม่ร้องหลายรอบแล้วหนูก็สงสารแม่
<laughs> แม่ แม่บอกว่าแม่สร้างมาจากดินให้กลายเป็นเพชรที่งดงาม
เออแล้วแม่ก็ไว้บนหิ้งเถอะแม่มันมัน แม่โอ้ยพูดยากอะไรไงต่อ
แม่ก็อยากให้วงนี้เป็นตำนานตลอดไป
ก็เป็นตำนานไงตำนานคือไม่มีแล้วไง
ค่ะ ค่ะ แต่แม่ก็บอกแม่ยังไม่ยุบนะ
เออ คือก็น่าเห็นใจแกค่ะเราก็เห็นแม่นกน้อยมาตั้งแต่สมัยนานแล้วนะฮะนานมากตั้งแต่แกออกอัลบั้มอัลบั้มนะฮะมีซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เห็นมาตลอดนะสมัยก่อนแกดังมากไง แม่นกน้อยนี่ดังมากเลยนะเสียงอีสานนะแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยคณะหมอลำเนี่ยเขาก็แตกยอดออกไปเยอะ
อ่าใช่
มันก็มีหลากหลายคณะเกิดขึ้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คนก็เริ่มไม่ดูแม่นกน้อย
อ๋ออ๋อ
เห็นเขาบอกว่าแม่นกน้อยก็เวทีคณะอื่นนี่ยิ่งใหญ่อลังการแต่ของแม่นกน้อยเนี่ยมันเล็กลงเล็กลงเล็กลงไง
อ๋อคือ production มันไม่อลังการเหมือนทุกทีอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องมันเล็กลงเราก็เข้าใจนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วหนี้สินแล้วก็เรื่องคดีที่ดินที่ที่ไปเอาโฉนดเข้ามาไม่รู้เป็นยังไงบ้างเห็นเงียบไปเลย
อ๋อ
ที่มีข่าวก่อนจำได้ไหมที่มีมีสาวคนหนึ่งออกมาร้องว่าแม่นกน้อยเอาโฉนดที่ดินเข้าไปอ่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เขาจะกลับอเมริกากลับกลับกลับต่างประเทศกลับไม่ได้อ่ะนะฮะนี่ก็เงียบไปก็คงจะไม่รู้เคลียร์กันได้หรือยังอันนี้ไม่ทราบเพราะข่าวมันเงียบไปนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
เห็นทางตำรวจเขาก็บอกว่าเขาจะช่วย เคลียร์ให้ ส่วนของแม่นกน้อยเนี่ยคือ พี่บอกเลยว่า ตอนนี้วงคู่แข่งมันเยอะ
อ่า
เหมือนตลาดมันเยอะอะ
ค่ะ
แล้วบางคนเนี่ยมันเต้นเก่งเด็กโอ้โหมันมีไฮไลท์มันมีจุดขายเยอะแยะมากมาย
อืมความสดด้วย
เออความสดความอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายไงแต่ตอนนี้ไม่ต้องอะไรหรอกไม่ต้องแม่นกน้อยหรอกทุกวงโดนกันหมดเพราะว่าโควิด
อืม ค่ะ ใช่
สิบเก้า
ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าหมอลำเนี่ยเวลาเราไปดูกันเนี่ยมันมาทุกสารทิศ
อืม
มันคุมไม่อยู่
ค่ะ
คนทุกทุกจังหวัดมาหมด มันไม่สามารถที่จะคุมได้และมันก็อันตรายในเรื่องของการไปอยู่ใกล้ชิดกัน
อ้อ
เพราะว่ามันจะต้องเบียดเสียดกันแล้วยิ่งวงดังๆไปเนี่ยก็ต้องต้องยอมรับเลยว่ายืนเบียดกันเลย
ค่ะ โอ้
ยืนเบียดกันเลย
มันมันยากที่จะเว้นระยะห่างนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการอ่าเราก็ต้องยอมรับว่าขายแอลกอฮอล์ด้วยแก้วนู่นแก้วนี้กินกันมั่วไปหมด
ค่ะ อืม
โอกาสที่มันจะติดโควิด สิบเก้า มันก็มีสูง
พรุ่งนี้ปลดล็อกแล้วนี่แม่หนึ่งกรกฎา
ปลดล็อกแต่เขาไม่ได้บอกว่ามีคอนเสิร์ตได้ไม่ไม่แน่ใจนะ
ยังไม่ชัวร์นะคะ
นางไม่ชัวร์นะฮะอันนี้ไม่ชัวร์ไม่แน่ใจนะฮะ
แต่ว่าอาบอบนวดเปิดแล้วนะแม่นะ
เขาห้ามค้าประเวณีเขาห้ามมีเพศสัมพันธ์กันนะคะ
เขาใช่เขาห้ามเลย แล้วมาซาร่าเขาจะไปยังไงอะแม่
เราเรา อาอาบอบนวดเนี่ยเขามีเลยบอกว่าอาบอบนวดเปิดได้ปกติแต่ว่าต้องใส่แมสอาบน้ำ
ใช่ นี่ไงมาซาร่าเขาเตรียมพร้อมแล้วนะ
ในฐานะที่มาซาร่าเนี่ยทำงานอยู่ในโรงนวดเนี่ย มาซาร่าจะทำยังไงกับแขกคะแต่ต้องต้องใส่แมสอาบน้ำกับแขก เจาะรูเป็นกลมๆเนาะ แล้วก็ไม่ห้ามห้ามมีการค้าประเวณี
ใช่เขาห้ามเลย
ห้ามมีการค้าประเวณีนะคะ
ค่ะ
อาบอบนวดในเมืองไทยห้ามค้าประเวณี
แต่เปิดได้ นางเล็งไว้หลายที่แล้วนะแม่นะ
คือ
วางแผนละ
เราก็เข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องที่รัฐบาลเขาก็ไม่อยากจะพูดนะฮะแต่เราคนปกติธรรมดาฟังแล้วเราก็หัวเราะอ่ะเหมือนที่ตำรวจไปจับโสเภณีที่พัทยา
ค่ะ อ่าใช่ใช่ที่ไปตรวจ
แล้วบอกว่าไม่เจอ พูดได้นะคะเออไม่เจอเลยอย่างเงี้ยไม่เจอหญิงค้าบริการกระเทยค้าบริการไม่เจอเลยแล้วมีกระเทยคนหนึ่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเพจบอกว่า
ค่ะ เขาว่าไงคะ
กูก็ยืนอยู่ไม่เห็นมาจับกูเลย
<laughs> ก็ยืนรอให้จับอยู่ไม่เห็นจับเลย
กูก็กูก็ยืนอยู่ไม่เห็นมาจับกูเลยแล้วเวลาใครมาถามว่าเราเป็นกะหรือเปล่าอย่างเงี้ยหนูเป็นขายหรือบริการหรือเปล่าใครจะตอบอ่ะ
อืม ไม่มีใครตอบ
เออเอามีนี่ขายมาเที่ยว
<laughs>
ไม่ได้ขายค่ะพอดีแบบว่าเฮ้ยมาเที่ยว
ค่ะแม่
แต่ชุดอะว่ายน้ำไม่ได้ขายบริการ
ค่ะ เพิ่งมาจากอาสาว่ายน้ำค่ะ
อ๋อเหรอตีสามเนี่ยนะ
ค่ะ
มึงว่าอะไรวะตีสาม เออนั่นแหละค่ะคือพี่ว่านะ ไม่ว่ากันค่ะมันก็ต้องเปิดนะคะเพราะมันก็ต้องช่วยมันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับ ประเทศ
ค่ะแม่
เยอะแยะมากมายมหาศาลนะฮะ
ใช่
อย่างอย่างที่เคยดูคลิปคลิปหนึ่งมีน้องคนหนึ่งเขาบอกเลยว่าที่ที่เนี้ย ไม่อยากพูดชื่อนะคะแต่ว่ามันเป็นคลิปในในใน Facebook นะฮะ
อ่า
ถ้าไม่มี <laughs> พวกหนูเนี่ยที่เนี่ยปิดไปนานแล้ว
เพราะว่าไม่มีใครมาเที่ยว
ใช่
อืมเป็นแหล่งท่องเที่ยวไง
แต่เวลาตำรวจลงบอกว่าที่นี่ไม่มีการค้าบริการ
ค่ะ แล้วอะทะเลสวยไงแม่ ทะเลสวย
เหรอคะ
ค่ะ
กูเห็นเดินเต็มหาด
คนเที่ยวเหรอคะแม่
อะ
คนเที่ยว
คนขาย <laughs> เดินเต็มหาด
<laughs>
ไม่ว่ากันหรอกค่ะมันก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งอะจริงๆมันก็ควรจะ ขึ้นทะเบียนให้ถูกกฎหมายไปเลยเนาะแล้วมีประกันสังคมให้น้องๆก็ด้วยอ่ะ
อ๋อ เขาบอกว่าประเทศไทยเป็นเมืองโพสต์แม่
อืม เมืองพุทธแต่ตุ๊ดเยอะมาก
<laughs> ค่ะ
ค่ะแล้วก็พูดยากค่ะคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าเราก็ทราบกันดีอะอย่างบางจังหวัดอะบอกมี
ค่ะ
บางจังหวัดบอกว่าตัวเองไม่เคยมีของขายหนีหนีภาษี
<laughs> เพียบเลยใช่ไหมแม่
โอ้โห
<laughs> เพียบ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพูดเลยไม่มีไม่มีไม่มี
ค่ะ
ท่านไปอยู่รูไหนมาคะ <laughs> ไม่รู้
<laughs>
หนูเห็นเวลาท่านไปไหนมาไหนหนูนึกว่าโดนท่านทำ
ค่ะ ทำไมอ่ะแม่
เอ้าคนกาดเกิดเต็มไปหมดกลัวคนจะยิงท่าน
เออ โอ้โห
พูดออกมาได้ยังไงว่าเนี่ยที่เนี้ยไม่มีของหนีภาษี
รู้แต่มันพูดไม่ได้ไงแม่เออ
พี่ฟังแล้วพี่ก็แบบแล้วผู้ว่าพูดเองเลยนะแต่ผู้ว่าคนนี้ไปละ
ค่ะ ไปไหนคะ
ก็หมดวาระไปแล้ว
อ๋อหมดเวลา
ไปไปเธอไปพักยาวๆนอนเยอะๆไม่มีไม่มีนะครับจังหวัดเราไม่มีของหนีภาษี
<laughs> ค่ะ <laughs>
กูกู
คือแม่เห็นตามตาเยอะแยะ
ตั้งแต่เกิด
<laughs>
ไม่มีของหนีภาษีไม่มีโสประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ไม่มีของหนีภาษีไม่มีโสเภณีเป็นเมืองพุทธ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เป็นสิ่งที่ดี
เลิศ
เราต้องอนุรักษ์เอาไว้
ค่ะ
อ่ะนะคะคุณผู้ชมพูดยากนะฮะมากันต่อเลยคุณผู้ชมนะน้องออฟนะปองศักดิ์นะฮะทำจมูกมาใหม่ใช้ไรกว่าเดิมฮะ
<laughs> อ่าช่วงนี้นะคะหลายคนอาจจะมีการที่พักงานช่วงที่ผ่านมาบ้างนะคะ
นี่อุ้ย
แต่ว่า
อุ้ย
พี่อ๊อฟปองศักดิ์นี่ต้องบอกเลยว่าเขามีพัฒนาการ
ใช่หรอ ภาพไหนคือทำใหม่
น่าจะด้านขวานะแม่เพราะว่ามันมีความพุ่ง
โอ้คุณนึกว่านี่เลยโชเล่
โอ้ย <laughs> แต่ว่า
ใช่มันบวมอยู่หรือเปล่า
น่าจะบวมอยู่นะแม่นะเออคือเขาเนี่ยไม่หยุดจริงๆนะสำหรับเรื่องใบหน้าเพราะว่าต้องมีพัฒนาการ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าพี่ออฟเนี่ยออกมาโชว์ใบหน้าใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมเลยใน อินสตาแกรม นะคะ กับทรงจมูกดูพุ่ง เปลี่ยนไปจากเดิมแบบเห็นได้ชัด
เอ๊ะออฟก็ทำมาหลายครั้งแล้วนี่
อันนี้น่าจะเป็นภาพก่อนหน้านี้นะ
อ๋อเหรอ
น่าจะ before นี่อ่ะอาจจะ after ล่ะ
อ๋อบวมอยู่
อ่ะบวมอยู่ใช่ไหมแล้วก็เขียนว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
บวมอยู่ โอเคโอเคโอเคลูกแม่ตกใจ
<laughs> ซึ่งแฟนๆแฟนๆเนี่ยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอุ๊ยรอชมนะบ้างก็บอกว่าหล่อขึ้นบ้างก็บอกว่ามองแวบแรกเนี่ยเหมือนพี่เป๊กผลิตโชคเลยนะคะ
เพราะมันจะบวมเออ อืม เหมือนตรงไหนไม่เหมือนเป๊ก
<laughs> อาจจะมุมข้างหรือเปล่า
ไม่เหมือน
อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนที่ยุบแล้วแม่รอตอนที่หายบวม
รอยุบแล้วกันเดี๋ยวรอรอรอสามสิบวัน
ค่ะ
รอให้แผลแห้งก่อนเพราะว่าจมูกบวมเนี่ยมันก็จะหน้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆทีแรกมันก็จะเหมือนพี่โชเล่
อืม ค่ะ
เออมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
คือพี่ชาวเล่นี่คือมันไม่ยุบเลยเหรอแม่
ไม่ค่ะพี่โชเล่เขาจะเป็นคนจมูกใหญ่เป็นคนจมูกใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นคนใต้จมูกเขาจะใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีวันยุบ
ค่ะ อืม อ๋อ
แต่ว่าน้องออฟเนี่ยเขาจมูกเขาใหญ่เพราะเขาเกิดจากการผ่าตัด
มันจะบวมอยู่
มันจะบวมอยู่มันจะบวมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอประมาณสามสิบวัน
อ๋อ
สามสิบกว่าๆนั่นแหละสามสิบวันแล้วก็ต้องกินยาลดบวมกินยาแก้แพ้กินให้ตรงพร้อมเอาครบโดสแล้วจมูกมันก็จะแห้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
พอมันแห้งเราก็จะเห็นจมูกจริงว่าหล่อขนาดไหนสวยขนาดไหนใช่ให้มันรัดแกนมากกว่านี้
มันจะรัดแกนกว่านี้เนาะ ค่ะ
เพราะว่าใครที่ทำจมูกมาเราก็จะแนะนำอย่างนั้นเพราะว่าหลายคนที่เราลูกพาน้องไปทำจมูกพาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
สามสี่สองอาทิตย์แรกยังบวมอยู่บางคนช้ำด้วย
ค่ะ อ๋ออ๋อ
บางคนช้ำไปหมดเลยแล้วมันก็จะบวมหน้ามันก็จะกลายเป็นคนนั้นเป็นแมวน้ำบ้างล่ะเป็น
<laughs>
เป็นแพนด้าบ้างล่ะเป็นนู่นเป็นนี่บ้างล่ะนะฮะแต่พอว่ามันครบสามสิบวันแล้วเนี่ยมันจะเริ่มจะเห็นเค้าโครงแล้วว่าเบี้ยวไหม
ค่ะอุ้ยก็
เบี้ยวด้วยนะ อาการเบี้ยวไม่ได้เกิดจากการนอนเกิดจากอะไรนะหมอบอก
อ้าวแล้วมันเกิดจากอะไรอะแม่
ผังผืด มนุษย์เรามีซ้ายขวาใช่ไหม
ค่ะ
ผังผืดแต่ละข้างสร้างไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันอ๋อ
ถ้าทางซ้ายล้างมากมันก็เบี้ยวทางขวาล้างมากมันก็จะเบี้ยวอืม
อ๋ออ๋อ อ๋อมันแล้วแต่คนเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่บางคนที่ทำจมูกแล้วไม่เบี้ยวถือว่าโชคดีแต่การทำแล้วเบี้ยวเป็นเรื่องปกติ
อ่าอา อ๋อ
สุดท้ายก็ต้องทำใหม่เพราะมันเบี้ยวมันต้องแก้ค่ะ
ต้องแก้ นี่มาสคาร่ามีคนเสนอเขาให้ทำฟรีด้วยนะแม่นะ
ทำอะไรคะ
ทำจมูก
อ๋อเหรอคะ
นี่มีคนเสนอให้เขาทำสวย
แนะนำแปลงเพศก่อนได้ปะ
เอ้า <laughs> เขาอยากแปลงเหรอแม่
จมูกมาสคาร่าเป็นจมูกคนรวยลูก
ใช่ไหมหนูว่าโหเฮงเขาดีนะ
เป็นจมูกเป็นจมูกคนรับทรัพย์ลูก
เออ
ใช่
ก็ฉันก็บอกอยู่ว่าอย่าไปท
คือคือพี่ไปโรงพยาบาลหนึ่งเอาพูดชื่อโรงพยาบาลบางมดเมื่อก่อนคุณพ่อคุณพ่อคุณคุณหมอปัจจุบันเนี่ยเป็นชื่อคุณพ่อคุณหมอโตสุรสิทธิ์
ำค่ะ
ไม่ใช่ทุกคนไปนั่งแล้วใครจะทำให้นะ
อ้าวทำไมเขาเขาต้องพิจารณาก่อนเนี่ยเหรอ
เขานั่งปั๊บเขาบอกเลยว่าผมไม่ทำให้คุณ
เพราะว่าถ้าทำออกมาแล้วมันอาจจะเบี้ยวอย่างเงี้ยเหรอแม่
จมูกของคุณเป็นจมูกมหาเศรษฐี
อ๋อเขาดูโง่เฮง
จมูกของคุณเป็นจมูกของเศรษฐีรับทรัพย์เป็นจมูกที่ได้เงินได้ทอง
โอ้
คุณทำไปแล้วโง่เฮงคุณจะเปลี่ยน
ที่บางมดเหรอแม่โอ
ใช่
้
แล้วก็ บางคนเนี่ย จมูกใหญ่ก็จริงแต่มันเป็นจมูกราชสีห์
อืม
จมูกของผู้นำจมูกของคนที่มีอำนาจ
ค่ะ
อย่างพี่ดูของหมอกฤษ confirm อย่างเงี้ยหมอกฤษบอกว่าหน้าของมหาเศรษฐีหรือหน้าของคนรวยเนี่ยหน้าต้องอิ่มอูมจมูกต้องใหญ่
อืม ค่ะนี่ไงมาสคาร่าใช่ไหม่
ใช
โอ้
อิ่มอูมมีแก้มจมูกใหญ่
ค่ะ อืม
หมอกฤษบอกว่าจมูกเล็กๆจมูกสวยๆดวงคือดวงเมียน้อย
หรอ
ใช่
อืมแต่ดาราที่เขาจมูกเล็กๆสวยๆเขาก็รวยกันเยอะนะแม่นะ
เมียน้อย
<laughs>
อันนี้หมอกิจพูดนะฮะไม่ใช่พี่พูดนะฮะ
ค่ะ
เขาเล่าพี่เต๋าฟังว่าจมูกเล็กๆแหลมๆเล็กๆอ่ะเป็นพวกจมูกเมียน้อย
อ
จมูกืใหญ่ๆจมูกแบบใหญ่ๆเหมือนจมูกอาจารย์ยิ่งศักดิ์อย่างเงี้ย
ม อ่า
เศรษฐี
โอ
รับ้ทรัพย์
ค่ะ
จมูกราชสีห์
อืมแล้วทำไมในห้องนั้นเขายังเป็นเมียเก็บอยู่เลยอะแม่
เก็บอะไรแล้วเขาเอาผัวเข้าบ้านแล้ว
อื
เขาฉันชวนไปเที่ยวดรีมบอยเขาบอกไปไม่ได้
ม เพราะว่าอะไรคะ
เดี๋ยวผัวตี
จริงเหรอ
เขาบอกว่าไม่เอาแม่เดี๋ยวผัวหนูตีหนู
อ๋อแฟนห่วง
แล้วตัวผัวมึงอะตัวเท่าราวนมโห กล้าตีมึงเนาะ ผัวผัวตัวเท่าราวนมอ่ะ กระเทยเนี่ยนะ ตัวใหญ่เป็นควายขนาดไหนอ่ะมีเพื่อนคนหนึ่งอย่าไปเอ่ยชื่อเขาชื่ออีแก่น
อ้าวพี่แก่นมาอีกแล้ว
ร้องไห้
ทำไมเขาเป็นอะไร
สูงประมาณเกือบร้อยเก้าสิบู
ห
ร้องไห้ <laughs> ทำไมอ่ะผัวตี
<laughs>
ผัวตัวเท่าไหร่รู้คุณผู้ชมตัวเท่าเอวอ่ะ
ก็ยอมไงแม
ผัว่ผัวสูงร้อยหกสิบ
อ่ะฮะ
ร้อยหกสิบกว่ากว่า
โอ้ยห่างกันสามสิบเซน
เอ่ออีแก่นนั้นเราเหลือเกือบร้อยเก้าสิบ <coughs> ผัวตี มันตีกู
<laughs> ยอมเพราะรักยอมเพราะรัก
กระเท ยเห็นไหมล่ะ แต่เวลาตบกับใครไม่ยอมนะ
ค่ะ
ตบกับใครนี่เหวี่ยงคนนู้นเป็นลูกเป็นลูกหมาเลยนะ
โอ้โห
แต่กับผัวตัวเท่าแมวเนี่ย
ยอม
ผัวตี ผัวตีเจ็บไปหมดแล้วผัวตี <laughs> เนาะอ่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
เอ็น ซี โอ ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรสุดคุ้มเลยค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับ เอ็น ซี โอ ไปเลยหนึ่งกระปุกเนี่ยปกติอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ลดให้พิเศษค่ะเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หรือถ้าวันนี้คุณรับไปเลยสองกระปุกแถมให้เลยอีกหนึ่งอย่างนะคะเป็นครีมกันแดดอีกหนึ่งกระปุกค่ะซื้อสองแถมหนึ่งไปเลยในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ย้ำกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะนี่เลยนะฮะ เอ่อเปิดโผ นะฮะละครเรื่องศีรษะมารใครจะได้เล่นเป็นนางเอกเล่นเป็นผีชื่ออีปี
ค่ะ ชื่ออีปี
ใช่เขาชื่ออีปีเรียกปีหรืออีปีสมัยก่อนน่ะสมัยก่อนไม่เต๋าทันนะฮะเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วนะฮะอ่ะรายละเอียดเป็นไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่นึงก่อนครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ